สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้น้องตูนก็มารายงานตัวเนาะจ้ะเนาะ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ที่อำเภอเนาะ อยู่ที่จังหวัดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ รายงานตัวมาเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง รายงานตัวฟรีเนาะ ทุก 90 มื้อ อีกเทื่อหนึ่งกะ 14 ตุลาเนาะจ้ะเนาะ หนูครับ น้องเตชิน สวัสดีครับเลยน้องเตชินครับ อ๋อ มาทำอะไรครับ มาไหว้ขอพรเนาะ ตกนะครับ ตกนะ เก่งมากเลยจ้ะ ไม่ต้องขึ้นไปทางนู้น มาทางนี้เลย มาทางนี้ ทางนี้ อ้าว น้องชิน ไปไหว้ก่อนไป มาทางนี้ลูก มาทางนี้ครับ <coughs> อันนี้ทางลง
ใช่
นี่จ้าพี่น้อง บรรยากาศเนาะ บรรยากาศดีดีเนาะจ้ะ
แม่
เนี่ย ร้อนเลยน้องเตชิน น้องเตชินอยากเดินตลอดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ไม่ต้องขึ้นทางนู้น ลงมา ลงมา นี่หนูมานี่ มานี่ มานี่ ลงทางนี้ เดินไปทางล่างนี่ มาลงนี่เลยนะ จะไปดูทางไหนอีก นี่จ้ะ จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ น้องตูนมารายงานตัวอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศคือฝนสิตกนี่จ้ะพี่น้อง ก้อนขี้ฟ้ามืดมาแล้ว
เห็นรถป๊าป๊าด้วยนี่
จ้า รถป๊าป๊า แล้วก็ถ่าป๊าป๊าเตชินอยู่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าไปส่งหนังสือ ส่งหม่องเดียวกันของน้องตูนนี่จ้ะ แต่คนละ ของน้องตูนอยู่ชั้น 3 แต่ของแฟนน้องตูนอยู่ชั้น 2 เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นไปส่งหนังสือ นายลงได้แล้ว มันร้อนครับ ไปไปไป ลงไปนั่งอยู่ร่ม มันร้อน แดดออกนะ บ่ยอมเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นม่วนแฮง ครับ มันร้อนเลยลูก แดดร้อนนี่ เห็นไหม แดดออกเปรี้ยงเลยนี่ เด้อ ก็คืออะไรอีหยังนะ
แม่ขึ้นตรงนู้น
ลง ลง เขาเรียกว่าลง นี่จ้ะ หลังจากที่เฮามารายงานตัวแล้วเนาะ จะต้องถาพ่อน้องเตชินไปส่งหนังสือแล้วกะสิพากันไปวิกซี พาน้องเตชินไปกิน KFC นะคะ ตามสัญญาเนาะ บอกว่าสิพาน้องไปกินกะพาไปเนาะจ้ะเนาะ น้องเตชินอยากกิน KFC ไปไปนั่งอยู่ร่มต้นไม้ปะ เดี๋ยวป้าป้ามา ป้าป้าส่งหนังสืออยู่ จ้ะ น้องตูนกะสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แล้วเด้อพี่น้องจ๋าฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจน้องตูนนำในเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบายด้วยครับบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย